โอ้คึกมากครับวันนี้ ลงใต้กรงเรียกอย่างเดียว จิกปีกนะ จิกปีกครับ โอ้โห เรียกเอาอย่างเดียวเลยครับ วงในเรียกอย่างเดียวเลย ถ้าขึ้นไปเนี่ยแต่นกป่าเข้าเหยียบได้ง่ายๆนะครับแบบนี้ หัวปักเลยครับตอนนี้